หนึ่งในโรคที่สร้างความกังวลให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโรคผิวหนังนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น การเกิดแบบเฉียบพลัน เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย เกิดจากการติดต่อจากคนสู่คน หรือเกิดจากการสัมผัสสิ่งแวดล้อมทั่วไป นอกจากนี้โรคผิวหนังยังสามารถพบได้ในทุกๆฤดูกาล แต่จะพบมากที่สุดในฤดูฝนนั่นเองค่ะ ฤดูฝนเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างชื้น ทำให้เชื้อราและแบคทีเรียมีการเจริญเติบโตมากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อผิวหนังมากมาย เช่น โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง น้ำกัดเท้า ฉี่หนู หรือโรคผื่นเรื้อรังต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดอาการผิวหนังอักเสบตามมาในภายหลังได้นั่นเองค่ะ หนึ่งในโรคผื่นในหน้าฝนที่เรามักพบเจอกันบ่อยๆ และมีแนวโน้มที่จะพบมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือโรคผื่นกุหลาบนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคผื่นกุหลาบคืออะไร มีอาการแบบไหน จะมีวิธีหลีกเลี่ยง ป้องกันและรักษาได้อย่างไรบ้าง วันนี้รายการ Say Hi สายสุขภาพมีคำตอบให้ค่ะ
โรคผื่นกุหลาบนะครับหรือผื่นดอกกุหลาบหรือบางคนเรียกว่าผื่นขุยกุหลาบนะครับเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็ ตรงๆกับภาษาไทยเลยชื่อ Pityriasis rosea rosea นี่มาจากคำว่า rose ดอกกุหลาบนะครับเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่ มักจะเกิดขึ้นในกลุ่มคนไข้เนี่ยช่วงอายุตั้งแต่ 10 ปีจนถึง 35 ปีแต่จริงๆเราเจอ อายุมากกว่านั้นก็เจอได้นะครับนะแล้วก็จะเป็นโรคที่เราเรียกว่าชอบมาตอนช่วงเปลี่ยนฤดูกาลเช่นแบบจากฤดูฝนไปฤดูหนาวฤดูหนาวเข้าฤดูร้อนหรือว่าฤดูร้อนเข้าฤดูฝนช่วงที่แบบลมแรงๆเยอะๆหรืออะไรแบบนี้นะครับนะมันจะ มาช่วงเปลี่ยนฤดูบางคนเขาบอกว่าเป็นโรคของแบบปลายฝนต้นหนาวหรืออะไรแบบนี้นะครับจริงๆสาเหตุที่เป็นแบบสาเหตุ โดยแท้จริงเลยเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่ายังไม่มีใครทราบนะครับแต่ว่ามีข้อสันนิษฐานหลายข้อหนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องของเชื้อไวรัสในอากาศจะเป็นกลุ่มเฮอร์ปีส์ไวรัสนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มเชื้อไวรัสชนิดเดียวกันกับพวกกลุ่ม โรคเริมโรคงูสวัดโรคอีสุกอีใสพวกนี้นะครับเพียงแต่ว่า เราเชื่อว่าเป็นเหมือนแบบเชื้อไวรัสที่ปะปนอยู่ในอากาศเนี่ยแล้วก็ตัวเราเนี่ยหายใจเข้าไปเพียงแต่ว่าไวรัสเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้เกิดโรคของเขาแต่มันทำให้ร่างกายแสดงอาการมาเป็นผื่นขึ้นมาก็จึงทำให้ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงประกอบกับเพราะว่าไวรัสเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เราเชื่อว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ก่อโรคดังนั้นเนี่ย การรักษาอาจจะต้องมีตัวยาฆ่าเชื้อไวรัสมาใช้ร่วมด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเราไม่ทราบชัดเจน เราทราบแค่ว่าอาจจะมีตัวกระตุ้นอะไรบางอย่าง ในที่นี้เป็นแบบสารก่อภูมิแพ้ในอากาศก็ได้ หรือแบบเชื้อโรคอื่นๆ แบคทีเรียเชื้อราหรืออะไรพวกนี้นะครับนะที่แบบร่างกายเรารับเข้ามาแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยเป็นผื่นขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ย การรักษาหลักของโรคนี้ก็คือการรักษาตามอาการนะครับ ร่วมกับเราจะต้องเข้าใจ ธรรมชาติของโรคว่ามีระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรักษานะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยโรคนี้จะใช้ระยะเวลาเนี่ยในการเป็นเนี่ยก็คือเฉลี่ยเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตั้งแต่ 2 สัปดาห์เป็นต้นไปจนถึง 5 เดือนนะครับ แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยเรามักจะบอกว่า ประมาณ 100 วันหรือ 3 เดือนหายนะครับ เราก็จะมีชื่อเล่นว่าโรคผื่น100 วันอีกโรคหนึ่งนะครับ ผลกระทบของตัวโรคผื่นดอกกุหลาบเนี่ยโดยส่วนใหญ่หลักๆเลยที่ทุกคนจะมาหานี่คือเรื่องคัน อาการคันเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเยอะนะครับนะเป็นอาการที่มักจะนำคนไข้มาหาเรา บางคนเนี่ยอาการคันจะเด่นกว่าอาการผื่นด้วยซ้ำนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากคือผื่นอันเนี้ยเวลาเกิดเนี่ยเขาจะมีช่วงเกิดเป็น2ช่วงเป็นหลักก็คือช่วงแรกเนี่ยมักจะมีแค่เหมือนแบบมีตำแหน่งเดียวหรือ 1-2 ตำแหน่งเนี่ยที่บริเวณตัวหรือที่บริเวณคอก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสักประมาณ 1-2 อาทิตย์เนี่ยผื่นมันจะเห่อพรึบทั้งตัวช่วงที่มันเห่อแบบเห่อขึ้นมาทั้งตัวเนี่ยอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยมาหาเราที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่าจะดูว่าเอ้ยทำไมมันแบบดูน่ากลัวผื่นมันเยอะอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นระยะของโรคนะครับแต่ว่าในคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีช่วงแรกก็คือช่วงที่แบบมีผื่นแค่ 1-2 ตำแหน่งเนี่ยเขาอาจจะไม่มีช่วงนั้นเขาอาจจะมาเป็นช่วงที่แบบพรึบมาทั้งตัวแล้วเลยก็ได้แต่ว่าอาการที่จะเด่นนำมาเลยก็คือเรื่องของอาการคันนะครับคือวิธีดูแลตัวเองเนี่ยนะครับเป็นหลักสำคัญก่อนเลยก็คือโรคนี้เนื่องจากว่า อย่างที่เรียนไปคือระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างนานดังนั้นเนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดมีลักษณะผื่นที่แบบเราไม่แน่ใจหรือเราสงสัยอย่างเงี้ยแนะนำให้มาพบแพทย์ผิวหนังก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยก็คือเราจะมีการใช้ยาทั้งยารับประทานและยาทาซึ่งเป็นการรักษาตามอาการนะครับในขณะเดียวกันการปฏิบัติตัวที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลผิวหนังเป็นหลักเช่นการอาบน้ำที่อุณหภูมิห้องไม่อาบน้ำอุ่นหรืออาบน้ำร้อนที่จะทำให้ผิวแห้งมากขึ้นนะครับการใช้ครีมบำรุงพวกมอยเจอไรเซอร์ที่มีสารลดการอักเสบอยู่ในตัวมอยเจอไรเซอร์เองเพื่อเสริมพูดง่ายๆเหมือนเสริมเกราะป้องกันของผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นทำให้ผิวไม่มีความไวหรือแบบ sensitive เกินไปเนี่ยก็จะช่วยให้ บรรเทาอาการเรื่องของอาการคันกับอาการอักเสบของผื่นที่เกิดจากผื่นดอกกุหลาบเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือการปฏิบัติตัวเหล่านี้ตั้งแต่การแบบอาบน้ำที่อุณหภูมิห้องไม่อาบน้ำอุ่นไม่อาบน้ำร้อนการใช้ครีมบำรุงสม่ำเสมอเป็นหลักเนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมการรักษาจากยาทาหรือยารับประทานที่ได้จากแพทย์นะครับเนื่องจากว่าคือโรคผื่นดอกกุหลาบเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่แบบโรคติดต่อโดยตรงเนาะเขาเป็นโรคของทางผิวหนังวิธีป้องกันโดยตรงเนี่ยยังไม่มีนะครับแต่ว่าเราสามารถดูแล เพื่อบรรเทาอาการให้แบบเบาบางลงนะครับแล้วก็แบบไม่ได้เป็นหนักมากนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนไปในช่วงแรกก็คือการอาบน้ำด้วยน้ำที่อุณหภูมิห้องไม่อาบน้ำอุ่นหรือไม่อาบน้ำร้อนและทาครีมบำรุงสม่ำเสมอทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับนะก็จะช่วยทำให้เหมือนปราการของผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นลดความรุนแรงในการเป็นผื่นหรือว่าอาการคันหรืออาการต่างๆที่เกิดจากผื่นที่ขึ้นมาเนี่ยทำให้เบาบางลงลดน้อยลงแล้วก็ทำให้เราสามารถแบบดูแลตัวเองได้อย่างดีขึ้นนะครับเวลาที่มีอาการขึ้นมาหรือถึงแม้แบบเราไม่ได้เป็นผื่นโรคนี้ก็ตามเนี่ยก็จะช่วยทำให้แบบผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงลดโอกาสการเกิดพวกผื่นแพ้ต่างๆหรือว่าโรคผิวหนังอื่นๆขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันในการที่เราแบบดูแลผิวของเราเป็นอย่างดีนะครับ
แม้ว่าโรคผื่นกุหลาบจะไม่ได้เป็นภาวะที่ร้ายแรงและน่ากลัวอย่างที่คิด แต่การดูแลผิวหนังของตนเองก็ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสฝนโดยตรง ไม่อยู่ในบริเวณพื้นที่อับชื้น หรือถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรที่จะรีบทำความสะอาดร่างกายตนเองทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน เพื่อไม่ให้เป็นที่สะสมของเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อราต่างๆภายในร่างกายค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากมีอาการคันบริเวณผิวหนังที่ผิดปกติ ก็ควรที่จะรีบมาปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อที่จะได้ทำการตรวจเช็คอาการได้อย่างรวดเร็ว และทำการรักษาได้อย่างถูกต้องค่ะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ผิวหนังโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ตามรายละเอียดดังนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Say Hi สายสุขภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย